สวัสดีครับพอกับบ่าวหนอมกินแซ่บอีกเช่นเคยนะครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนอมได้แกงเห็ดครับพี่น้องโอ้ย แกงเห็ดเห็ดตะปูเห็ดเพาะ <laughs> แกงเห็ดรวมมิตรครับพี่น้อง โอ้ยพุ่นน่ะใส่ข้าวเบียร์ย่างดีพี่น้องเอ้ย เทิงลูกโดดอืมพุ่นน่ะไอ้ห่วยเลย พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ เห็ดเพาะเกาหลีครับ <laughs> เห็ดตะเพาะเกาหลี เห็ดเพาะอืม บ่มีเห็ดตะเพาะเนาะ ไผตู้ก็งามงามพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ อืมบ่าวหนอมคนมันเข้ากันจังไดครับ อืม อืมสมปีพี่น้องเอ้ย บ่าวหนอมบ่มีบ่มีผักติ้วพี่น้องใส่บักขามเปียกครับอืมนี่พุ่นน่ะไอ้ห่วยอยู่ อืม อืม ใส่กับข้าวเหนียวพี่น้องเอ้ย ใส่กับข้าวเหนียวคำอูดเลย นี่ นี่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 ของดี เอ้ยพี่น้องเอ้ย คุยเอาดิ บ่าวหนอมสิคุยเอาดินี่ อ้ายฮ้อนฮ้อนฮ้อน โอ้พี่น้องคุยบ่ได้เพิ่นน่ะฮ้อนโพด อืม อื้อหือ อืม อ่ะ สุดยอดพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บขนาดเลยหวานจุ๋ยเลยพี่น้อง อืม อ่า อืม อืม เห็ดเพาะเกาหลีพี่น้อง อืม อ่า อ่ะอืม แซ่บคัก มาพี่น้องมา โอ้ มือได้ก็กินตอนห่อนพี่น้องเลย คักขนาดเลย ของแซ่บมันจังหวะห่อนๆนี่แหละพี่น้องเลย อืม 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 อ่าหอนพี่น้องเลย สมัคร ปาด อืม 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 หอม โอ้แซ่บคักแน่พี่น้องเลย เฮ้ยคุยกันบ้างไง ไม่เนี่ย คำขอตรงลงได้ดี ไปอีตูพี่น้องเลย มาพี่น้องมา ทั้งลูกโดดเอ้า อื้อบ่น่ะ ยังไงล่ะ อืม อืม โอ้ สุดยอดพี่น้องนะ เป็นแกงแกงเห็ดที่เผ็ดมากพี่น้อง <laughs> ดูเดือด โอ้ย อืม อ่า โอ้ เนื้อสัตว์พี่น้องเลย น้ำหูน้ำตาไหลเลย เอ้ยกูนะ ไปตู้พี่น้อง อืม เห็ดคอเกาหลีพี่น้อง ยังเสียบขนาดนี้ ปุดปัดปุดปัดที่เห็ดคอมันห้องเลย เฮ้ยเพิ่นเอิ้นเฮ็ดอิหยังบุ อืม อืม ป้าห่อน <coughs> คักคัก เฮียสัตว์พี่น้องเอ้ย บักลูกโดด <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิ่งลูกโดดนะ <laughs> เปลี่ยนบักแปดแสนเลย พูดล่ะ ถึงน้องไม่โอ้ยผู้ใดมักร้อนๆแรงนี่ มาเลยครับนี่ เอ้ยพี่น้อง อืม อ่า อืม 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 สุดยอด เพิ่งให้เพิ่งกินพี่น้องเลย แซ่บหลาย ไม่ได้กินโดนไม่แกงเห็นกันเลย นี่ไง ลูกโดดพี่น้องเอ้ย เอ้ย มาพี่น้องไหม จังสี่ละ ค่อยคักรุดแล้ว ห่อนๆเลย อืม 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 โอ้ย เสียบแต่พี่น้องเอ้ย พอแห้งเลยดินี่ <laughs> ถึงเสียบถึงห่อนแล้ว เบิ่งเฮียเลยพี่น้องเอ้ย อืม เออ อืม โอ้ย คือน้ำห่อนเข้าห่อนเลยพี่น้อง โอ้ อืม ดูเดือด ความเผ็ดเลยมั้ย เผ็ดตั้งห่อนพี่น้อง อืม อืมทำอย่างนี้กัน ตรงลงพี่น้องเลย โอ้ย มันห่อนทางห่อนเนี่ยซะ อืม อืม อืม